ลัคนาราศีสิงห์มีข่าวดี ดาวพุธดาวศุกร์และดาวอาทิตย์ กลุ่มจุดเกิดเป็นกลุ่มดาวมหาเศรษฐีพาร่ำรวย และที่สำคัญเราจะมาดูแบบเจาะลึกถึงพื้นดวงของคุณ ว่าจะเป็นเช่นไรไปรับชมกันได้เลยครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ครับเรามาบอกครับเจาะลึกกันเลยครับว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ครับที่ช่วงนี้นะครับมีดาวอาทิตย์มาตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาแล้วนะครับอยู่ไปถึงวันที่ 18 กันยาทับจุดเกิด ไม่เพียงแค่นั้นครับมีดาวศุกร์อีกครับมาแล้วครับ2 กันยาถึงวันที่ 27 กันยาและดาวพุธเลข 4ครับก็2 กันยาเช่นเดียวกันอันนี้อยู่ข้ามเดือนเลยครับอยู่ไปถึง3 ตุลาเลยครับ โอ้ดีอย่างไรกันบ้างครับแน่นอนครับดาวพุธเป็นดาวการเงินส่งเสริมให้เรามีเงินมีทองเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะมีโชคมีลาภนะครับ ดาวศุกร์เจ้าเรือน สหัชชะครับออนไลน์โซเชียลติดต่อดีปังปุริเย่และเป็นดาวเจ้าเรือนกรรมะการงานทับจุดเกิดเห็นไหมครับการงานโดดเด่นการเงินยิ่งดีปังร่ำรวยแต่ใช่ว่าทุกคนจะได้ตามนี้นะครับ เพราะ แต่ละคนจะมีดาวอาทิตย์ดาวพุธและดาวศุกร์ครับตอนเกิดครับอยู่ราศีอะไรภพอะไรได้ตำแหน่งอะไรหรือเปล่าครับที่จะทำให้เราได้ มากได้น้อยหรือไม่ได้เลยนะเพราะมีหลายคนคอมเมนต์มาบอกเฮ้ยอยู่ราศีสิงห์เหมือนกันนะแต่ทำไมยังไม่ได้นี่แหละครับมาดูดาวพื้นดวงของคุณสิครับว่าเป็นเช่นไรกันบ้างใครที่รู้แล้วรอฟังใครไม่รู้นะครับอาจารย์ทำคลิปแบบนี้ไว้ให้แล้วนะครับฝากลิงก์ไว้มุมขวาบนนะครับเข้าไปแตะเข้าไปดูเข้าไปทำตามนะครับหน้าปกคลิปแบบนี้เลยนะครับถ้าใครทำได้แล้วก็จะได้ภาพดวงแบบนี้ขึ้นมาครับจะเห็นเลยนะครับว่าเราก็จะได้รู้ว่าดาวกำเนิดเราเป็นเช่นไรนะครับ ใน EP นี้ครับอาจารย์ยกตัวอย่างครับเกิด 3 เมษายน 2532 จริงๆอยู่ราศีมีนครับแต่เกิด 15:56 น.ครับเห็นไหมครับลัคนาจุดเกิดที่แท้จริงก็คือตรงนี้ครับราศีสิงห์ลัคนาสิงห์แล้วเราก็ไปดูครับอาทิตย์พุธศุกร์ครับตอนกำเนิดอยู่ราศีอะไรภพอะไรครับในดวงตัวอย่างนี้อยู่ราศีมีนภพมรณะครับแล้วเดี๋ยวพออาจารย์พูดถึงภพมรณะก็ไปฟังก็จะเป็นความหมายของเราอย่างชัดเจนเลยนะครับตรงนี้และแต่ละคนนะครับมีอาทิตย์พุธศุกร์ ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่เดียวกันนะครับอยู่ตำแหน่งไหนก็ได้ใน12ราศี12เรือนภพนี้นะครับก็เอาความหมายทั้ง3ความหมายมาประกบรวมกันก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ เพราะนั้นอาจารย์เริ่มเลยนะครับ ถ้าผูกดวงตอนเกิดมานะครับมีอาทิตย์พุธศุกร์ครับนี่ครับอยู่ราศีมีนภพมรณะครับนี่แหละครับก็ต้องบอกครับถ้าอยู่มรณะนะก็หมายความว่าจะได้ยากได้น้อยหรือไม่ได้เลยก็ได้นะครับตรงนี้ต้องเข้าใจนะเพราะดาวการเงินก็เป็นมรณะดาวตัวเองก็มรณะ ดาวการงานก็มรณะแต่ได้ตำแหน่งมหาอุดอันนี้บอกเลยไปทำอะไรที่เกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างบ้านต่างเมืองแก้ไขแก้ปัญหา นะครับออนไลน์โซเชียลดูแล้วยังมีโอกาสได้แต่ก็ต้องบอกว่า ถ้าได้ไม่เยอะก็อย่าแปลกใจอันนี้เข้าใจแล้วนะครับ หรือบางคนมีแค่ดวงนี้ดวงเดียวก็เอาความหมายตรงนั้นไปนะครับหรือบางคนยังไม่มีก็ไปฟังกันต่อต้องเจอของเราไม่ราศีใดก็ราศีหนึ่งอย่างแน่นอนครับ ต่อมาครับ ตอนเกิดครับอาทิตย์พุธศุกร์ครับอยู่ราศีเมษภพสุภะอันนี้แหละครับดีครับมีเกณฑ์จะได้อย่างแท้จริงครับเพราะดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวเราได้ถึงมหาอุดเลยยิ่งใหญ่ด้วยตัวเราเองเนี่ยแปลว่าเรามีเกณฑ์จะได้จากความรู้ความสามารถของเราตั้งเป้าหมายไว้ได้เลยนะครับการงานก็มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จดาวพุธดาวการเงินดาวโชคลาภก็มีเกณฑ์สำเร็จมีเกณฑ์ถูกได้เช่นเดียวกันโอ้โหถ้าใครผูกดวงมาได้ตรงนี้ก็ดีใจด้วยเลยนะครับ ต่อมาครับ ดาวอาทิตย์พุธศุกร์ครับ อยู่ราศีพฤษภภพกัมมะก็เห็นได้ชัดพฤษภเห็นไหมแล้วก็เขียนคำว่ากัมมะตรงกลางเห็นไหมครับ ก็แน่นอนครับดวงนี้นะจังหวะนี้ดีครับเน้นขยันตั้งหน้าตั้งใจทำมาหากินไปเลยยิ่งเฉพาะดาวศุกร์เป็นเกษตราธิบดีและก็ได้อุดมเกณฑ์ด้วยนะครับแปลว่ามั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในเรื่องงานงานพารวยให้ตั้งใจมุ่งมั่นทำงานไปเยอะๆนะครับหรืองานขายงานการตลาดก็ได้อีกดาวพุธไงเห็นไหมโชคลาภเป็นงานครับตั้งใจทำงานนะครับจังหวะนี้ครับจะร่ำรวยมากๆเลยครับ ต่อไปครับตอนเกิดมีดาวอาทิตย์พุธศุกร์ครับอยู่ราศีมิถุนภพลาภะอันนี้ดีเหลือหลายครับ โอ้โหพระดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองดาวพุธเป็นเกษตราธิบดีในภพลาภะอีกโอ้โหเรียกว่าพื้นดวงดีดาวจรดีอันเนี้ยรับเต็มเต็มเนื้อเนื้อเน้นเน้นร่ำรวยเสี่ยงโชคได้เลยนะครับจังหวะนี้เลขจากตัวเราเลขที่เราชอบจัดไปดาวการงานก็อยู่ในภพลาภะอีกทำงานอะไรก็เป็นเงินเป็นทองโอ้โหช่วงนี้ลุยให้สุดๆไปเลยนะครับยินดีด้วยครับ ผูกดวงมาแล้วครับอาทิตย์พุธศุกร์อยู่ราศีกรกฎภพวินาศครับอันนี้ต้องเข้าใจแล้วนะครับวินาศนี่แปลว่ายากนะครับไม่ค่อยมีไม่ค่อยได้ยิ่งดาวอาทิตย์เราเป็นมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันฉงเฉงโอ้โหลากเลือดทรหดอดทนพลิกแพง ซิกแซกตะแคงซ้ายตะแคงขวากว่าจะได้ต้องทำมากกว่าคนอื่นเห็นไหมก็ถ้าเกิดอยู่อย่างเงี้ยเราก็ต้องเข้าใจนะ เราก็ต้องทำตามนี้แล้วกันต้องทำเยอะหน่อยต้องพลิกแพงหน่อยนะครับถึงจะได้มาหรือได้น้อยหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ ต่อมาครับ ดาวอาทิตย์พุธศุกร์ครับอันนี้นะครับอยู่ราศีสิงห์ภพตนุก็คือตัวเรามาตั้งแต่เกิดเลยเห็นไหมก็ดาวก็จรมาทับอีกก็แปลว่าก็ทำไปเลยอยากทำอะไรทำช่วงนี้จะประสบความสำเร็จงานจะเยอะหน่อยทำไปจะเจรจาเดินทางพบปะค้าขายโซเชียลอยากทำอะไรลงมือทำไปเลยสำเร็จได้อย่างแน่นอนแล้วได้หลายทางด้วยเพราะอะไรก็ดาวพุธเราได้ทั้งราชาโชคและมหาจักรเห็นไหมครับได้เยอะได้มากเอาไปเลยครับจัดไป ต่อมาครับดาวอาทิตย์พุธศุกร์ครับอยู่ราศีกันครับพบกระดุมพระกระดุมพระก็คือการเงินและดาวพุธได้ทั้งเกษตร มั่นคงอุดก็แปลว่าสูงหรือมากมายร่ำรวยโอ้โหจังหวะนี้ดีมากดาวตัวเองก็ไปรอในเรือนการเงินอีกเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นรู้เลยว่าถ้าเกิดมานะมีดาวอาทิตย์พุธศุกร์หรือดวงใดดวงหนึ่งอยู่ตรงนี้ผมถือว่าดีแต่ถ้ามีให้ครบเลยนี่ก็ดีโคตรๆดีสุดๆร่ำรวยมหาศาลนะครับการงาน บอกเลยว่าได้ตำแหน่งเป็นนิจแปลว่าอะไรครับยังได้ตังค์อยู่นะแต่อาจจะต้องเรียนอีกอย่างทำอีกอย่างพลิกแพลกพลิกแซงประยุกต์ต่อยอดนิดหน่อยก็จะยิ่งดีครับโอ้สรุปคือร่ำรวยครับช่วงนี้ ต่อไปครับดาวอาทิตย์พุธศุกร์ครับ อยู่ราศีตุลภพสหัชชะครับ โดยเฉพาะดาวศุกร์ก็เป็นเกษตราธิบดีในภพสหัชชะและดาวศุกร์ดวงนี้ได้ตำแหน่งอะไรครับปทุมเกณฑ์เดิมครับ ปทุมเกณฑ์ศุกร์สามนี้จะเจริญยิ่งยศนามแปลว่าเจริญเจริญก็รุ่งเรืองแล้วก็ร่ำรวยมีการมีงานทำงานที่เกี่ยวข้องกับพบปะผู้คนเจรจาติดต่อสื่อสารค้าขายทำไปเลยครับช่วงนี้จะเนื้อหอมฮอตมีเสน่ห์ ดึงดูดมีอะไรก็ขายดิบขายดีร่ำรวยได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้อย่าอยู่กับที่อย่าอยู่นิ่งครับเดินทางบ่อยๆแล้วจะร่ำรวยครับเห็นไหมนี่คือพื้นดวงเรา ต่อมาครับอาทิตย์พุธศุกร์ครับ อยู่ราศีพิจิกครับตอนนี้ภพพันธุแล้ว พันธุเกี่ยวข้องกับบ้านรถที่ดินเนี่ยนะแสดงว่าช่วงนี้ให้เราไปทำอะไรเกี่ยวข้องกับ พวก คุยกับพ่อกับแม่คุยกับที่บ้านญาติพี่น้องครอบครัวมีเกณฑ์ได้เงินหรือใครที่ทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ขายบ้านขายรถขายที่ดิน นะครับมือหนึ่งมือสองทำไปเลยได้หมดอันนี้จะดีนะครับบอกเลยต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้นะหรืออุปกรณ์ตกแต่งบ้านตกแต่งรถซ่อมแซมเกี่ยวกับ หรือทำที่ดินเลือกสวนไร่นาอ้าวได้หมดครับเกษตรกรรมอะไรอย่างนี้นะอ้าวจัดไปเห็นไหมอันนี้ก็ต้องทำแนวนี้ถึงจะได้เพราะดาวตอนนี้มันกระจุกที่ตัวเรานะครับ ต่อไปครับ ดาวอาทิตย์พุธศุกร์ครับอยู่ราศีธนูภพปุตตะกันบ้างครับ โดยเฉพาะดาวอาทิตย์เราได้เทวีโชคเลยนะครับแสดงว่าพื้นดวงเราเนี่ยถูกโฉลกกับผู้หญิงมีนารีอุปถัมภ์แสดงว่าตอนนี้เราก็ไปคุยกับผู้หญิงเยอะๆจะเป็นจิ๊กซอว์นำสู่ความสำเร็จ นะครับดาวการงานอยู่ในภพปุตตะปุตตะแปลว่างานเป็นจ็อบๆเป็นเคสๆแสดงว่างานระยะสั้นครับอย่าไปทำอะไรที่มันยาวนานยืดเยื้อจะไม่ค่อยได้ทำอะไรสั้นๆแล้วจะได้นะครับตรงนี้ นะ ดาวการเงิน ก็อยู่ในภพปุตตะ ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับการเสี่ยงโชคก็ได้ซื้อกับเด็กซื้อคนอายุน้อยกว่า ทำงานหรือแบ่งงานให้บริวารทำกระจายงานให้บริวารทำช่วงนี้ไปเลยจะดีนะครับ ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ ต่อไปครับตอนเกิดนะครับมีดาวอาทิตย์พุธศุกร์ครับไปรออยู่ในราศีมังกรเห็นไหมครับภพอริอันนี้ก็แปลว่าได้ยากไม่ได้เลยก็ได้นะครับตรงนี้ถ้าอยากได้ก็ต้องทำเยอะๆทำหลายรอบทำซ้ำๆต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นต้องแก้ปัญหาบุกบ่าฝ่าฟันแต่ก็ดาวศุกร์ครับได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคและได้อรินั้นอุดมเกณฑ์แสดงว่า งานยังพอไปได้นะครับงานเกี่ยวกับผู้หญิงใช้ผู้หญิงเป็นสะพานเป็นสื่อกลางนำไปสู่ความสำเร็จอะไรแบบนี้นะครับ เห็นไหมเราก็ต้องรู้แล้วถ้าเกิดตอนเกิดอยู่ราศีมังกรก็ต้องทำบุญเยอะๆจะได้ช่วยแก้ในเรื่องของการที่ตกอรินะครับเห็นไหมอันนี้ก็จะเข้าใจตรงกันแล้วนะว่าทำไมคนไหนได้คนไหนไม่ได้ไม่ใช่ว่าจะได้กับทุกคนนะที่ดาวมาดีแบบนี้นะครับ สุดท้ายครับ ดาวอาทิตย์พุธศุกร์ครับอยู่ราศีกุมภพปัตตนิครับ นี่แสดงว่าต้องได้มาจากคนรักคู่ครองหุ้นส่วนเพศตรงข้าม ลูกค้าอะไรช่วงนี้ก็พูดเจรจาติดต่อสื่อสารเยอะๆไปเลย นะครับทำอะไรก็พยายามพลิกแพลงบ้างในบางเวลานะครับ ก็มีเกณฑ์ได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็ต้อง พลิกแพลงหน่อยเหนื่อยหน่อยอะไรแบบนี้หรือต้องอาศัยคนอื่นพึ่งคนอื่นบ้างนะครับ เห็นไหมหรือมีแฟนโอ้ช่วงนี้ดาวแฟนดาวราหูก็อยู่ภพสุภะอีก ช่วยเหลือแฟนให้แฟนมาช่วยเราต่างคนต่างช่วยกันทำมาหากินสำเร็จร่ำรวยครับในจังหวะนี้คือเนี่ยถึงวันที่3ตุลานะครับพระดาวพุธอยู่ถึงตรงนั้นเลยนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับฟังแล้วแต่ละคนดาวกำเนิดอยู่ภพอะไรราศีอะไรกันบ้างคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับตรงนี้เห็นไหมเริ่มเข้าใจกันแล้วนะต่อไปจะได้ไม่ต้องคอมเมนต์แล้วนะครับว่าเอ้ยทำไม บอกว่าจะได้ทำไมยังไม่ได้ก็ถ้าไม่ได้ก็แปลว่าดาวกำเนิดเราไม่ดีนั่นเองหรือเราไม่ได้อยู่ใน ลัคนาสิงห์นั่นเองนะครับตรงนี้แล้วถ้าใครที่อยากดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาเพราะดูเจาะลึกเราจะดูพื้นดวง10ดาวจร10เลยนะครับแบบละเอียดไปฟังกันต่อครับจะบอกถึงดูเราได้อะไรบ้างต้องทำเช่นไรหรือใครอยากได้ภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลมีไว้ดีอย่างไรฟังต่อตามนี้ได้เลยครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ 3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชค ได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโอ้ดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ @greattewa65 ครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงิน199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณ10ดวงครับบวกดาวจรอีก10ดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียง799 บาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบ10 ปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็ add ไลน์นี่ครับ @greattewa65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง add ไลน์ @greattewa65 นะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวย